โอเคพอ สักครู่ ครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาดูต่อ เดี๋ยวจะได้ จัดการกันเลยนะครับ นั่งก็ไม่ใหญ่แล้วครับ ดูเขาออกก็มีทางเดียวนะ ดูน้อย โอเคครับพี่น้อง สักครู่เดี๋ยวจัดการกันเลย ไป ไปใกล้ๆ โอเคพอ สักครู่ เดี๋ยวค่อยมานั่ง ไปพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกัน อะไรปะ เกาะอยู่กับอะไร เกาะอยู่กับเครือหรอวะ
นะครับ เซียนเขาต่อ รักมาอยู่ได้ยังไง
มันอยู่กับเครือมันอยู่นะ
เนี่ยเดินดูไก่ทุกวันมีเห็น แต่เห็นนี่บู แต่โดนนี่มอรองนะ
เอาถือถือถือ ไปเลย จบข่าว
โอ้แน่นอนครับแน่นอน
ข่าวจบข่าวจบข่าวพี่น้อง ออกมาแล้ว
อืม
นี่
อืมอุ้ย หนึ่งวะเนี่ย
หมดแล้ว
โอ้
แกะเลย เดี๋ยวเอา เอาอะไรมาใส่ เอาบุกี้มาใส่ก่อนก็ได้จะได้เอาไปเทสู่จุด
เอาไอ้จุด
อืม
จุดเลยแหละ
อ๋อนี่จะได้แกะเอานั้นออก
โอ้โดนน้ำมันนี่จะ ง่ายปังงางเลยเว้ย รับสนิทฟิตหามลงน่ะ
ก็ไม่สนิทเท่าไหร่ดอก
ต้องซุ้ม
อืม หมดแล้ว โอ้ลูกอย่างไรเว้ย อืม หมูตกใจหมด แม่อ่อน
ไว้สัก สี่ห้าตัวก็พอ จะไว้ไปเลี้ยงไก่
ไว้เบิดเลยไว้ทำไมสี่หัตัว ไว้ไม่ดีจะไปทำไมอยู่ มันจังกำชันหมดแล้ว โอเค ไปอันนี้ก็ไปฌาปนกิจ นอนนะ
อืม
อืม
อันนี้อันนี้ลูกมันเนี่ยเอ้นั่นไหมใช่ไหมเนี่ย
อืมดูมัน
อืม หมูกันว่าเอาไว้ให้เลี้ยงไก่ได้ด้วย เฮ้ย
ไหน
แงกแงกอะไรนี่นี่
อืมยังมันทันตายดี
โอ้ย
ไปพี่น้องเสร็จสิ้นภารกิจครับผมแกะออกมาแล้ว ได้ลูกอยู่ สองชั้นหน่อยๆแต่ก็ถือว่าลูกสวยงามอยู่ครับลูกเต็มอยู่โอเคพี่น้องไป ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็คอยติดตามกันอีกทีหนึงนะครับพี่น้อง โอเคไป สุม